ไม่เอาไม่เอาเหมือนคิดซะว่าเหมือนกินมากินดังโงะที่ญี่ปุ่น อันนั้นอ่ะไอ อะไรนะ แอปเปิลเคลือบน้ำตาลอ่ะ
<laughs> ฟันเกือบแตก
พาร์คสัน เป็นอยู่ในเครือโรบินสัน
ไหน
เนี่ย
บ้า
แต่ปกติวันอาทิตย์มันน่าจะดูคึกคืนกว่านี้นะ
นี่ก็คือคืนแล้วนะ นี่ก็คนเยอะอยู่นะ
หรือว่าเมืองมันใหญ่มันก็เลยดูแบบ
กระจายออกไป
อืม
อืม
อันนี้เหรอเต้าหู้เหม็นนะ
ไม่ใช่กลิ่นท่อ อันเนี้ยมันเป็นทรงแบบโบราณโบราณเนาะ นี่มินิมาร์ทเนี่ย
วานี่มาร์ทไม่ใช่มินิมาร์ท
วานิมาร์ท
มาบีไชน่า
อันนี้คืออะไรอ่ะ น่ากินเหมือนกันนะ
โปไอพวกขนมหวานปะ
ไม่นั่นน่ะบะหมี่อ่ะ
โปเกีย พวก โปเกียที่มันมีใส่เส้นน่ะ
อ๋อโบเกีย
เชงชิมอีอ่ะ <laughs> เชงชิมอีจีน
อ๋อ
โอ้